มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ ห้าสิบแปด ปี เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม องค์การนักศึกษา ชมรมสมาธิและศีลธรรม ชมรมพุทธศาสตร์และประเพณี และเครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรมจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบรอบ ห้าสิบแปด ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมภริยา ดอกเตอร์เอื้อนจิตพานทองวิริยกุล เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ ร่วมด้วย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัยไตรรัตนสิริชัย อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณบดี คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมในพิธี ณ อาคารสิริคุณากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำหรับพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบรอบ ห้าสิบแปด ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาผู้ล่วงลับ อีกทั้งรักษาขนบธรรมเนียมและประเพณีอันดีงาม และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากร นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สิบเก้า รูป ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สิบ รูป โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และสวดบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชน ผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตลอดจนคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาผู้ล่วงลับพร้อมทั้งพระสงฆ์อนุโมทนาและเจริญชัยมงคลคาถา ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้คณะกรรมการจัดงานได้มีมติให้งดจัดพิธีตักบาตรบริเวณสนามกีฬา ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และตลอดการประกอบพิธี มีการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยผู้เข้าร่วมพิธีมีการตรวจวัดอุณหภูมิ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาระหว่างประกอบพิธี และผู้เข้าร่วมพิธีต้องได้รับการฉีดวัคซีน พร้อมทั้งมีการจำกัดผู้เข้าร่วมในพิธีทำบุญตักบาตร และเจริญพระพุทธมนต์อย่างเหมาะสม ตามข้อกำหนดด้านสาธารณสุข จากปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยขอนแก่นก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบแปด มีการขับเคลื่อนและเปลี่ยนผ่านจากยุคที่หนึ่ง ยุคแห่งการก่อตั้งและขยายตัวของมหาวิทยาลัย สู่ยุคที่สอง ยุคแห่งการพัฒนาและสร้างองค์ความรู้ และปัจจุบันเข้าสู่ยุคที่สาม มหาวิทยาลัยแห่งการวิจัย และมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำ ที่มีการเปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกาภิวัตน์ที่มีความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการ และเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่มีผลกระทบไปทั่วโลก โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความเจริญเติบโต หน่วยงานมีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมปณิธานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอุทิศเพื่อสังคม หรือ Social Devotion มหาวิทยาลัยได้สนับสนุนให้มีการนำผลงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ อาทิ โครงการชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่กระจายไปทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมบูรณาการศาสตร์ต่างๆเข้าด้วยกัน ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ดีขึ้นเป็นลำดับ